ถ้าจะพูดคร่าวๆนะครับเรื่องรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็น รุ่นที่นิยมกันมากนะครับผม นะมันจะมี สาม แบบ one day two day three day ตัวนี้จะเป็น two day นะครับ มันต่างกันยังไงครับ ก็มันต่างกันที่ขนาดแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นคืออจุด จุดประเด็นหนึ่งนะครับผม ตัว one day กับ three day จะผลิตที่อเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับผมซึ่ง ราคา จะแพงมากนะครับ one day น่าจะ หนึ่งหมื่น นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ three day จะ หมื่นห้าพัน นะครับผม ส่วนตัวนี้ two day จะผลิตที่ไหน ตัวนี้ผลิตที่เวียดนามนะครับผมนะ แต่ผมผมว่านะ ถ้าไม่บอกว่าผลิตที่นี่ผลิตที่นี่คือผมไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ คือคุณภาพดีแน่นอนนะครับผม Mystery Ranch จะใช้ ykk ตัวกันน้ำนะครับผม สังเกตว่ามันจะมี พลาสติกหรือยานะครับกันกันตัวซิปนะฮะ กันน้ำเข้าถูกนะครับ อันนี้คือมีรอบรอบ รอบตัวนะครับ ทุกซิปก็มีนะฮะ ครับ ครับตัวนี้จะเป็น ykk นะครับ ykk ซิปแท้นะครับ เบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบหมายถึงว่า ขนาดนะครับ ขนาดใหญ่หน่อย นะครับ ykk เบอร์สิบนะครับ กันน้ำนะครับผม ทุกซิปเลยครับ ตอนนี้เราจะมาดูตัวซิปด้านบนนะครับ โอเค แบบหนึ่งครับ รอลูกชาย โอเค ด้านบนนะฮะจะมีสองซิปนะครับ อ่า เหมือนที่บอกนะครับ ykk เบอร์สิบนะครับผม โอเค ลองเปิดดู มีหนึ่ง สอง โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องเล็กหน่อย นะครับ มักจะใส่แว่นกันแดด นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นจุดขายสำหรับผมนะฮะ หากว่า รุ่นนี้มันได้มีซิปตัวนี้นะฮะ ผมไม่ได้ซื้อ ผมไม่เอา นะครับ ถ้าเทียบกับอันนี้ไม่ได้ตำหนิรุ่นอื่นรุ่นอื่นนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับตัว Urban Assault สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ นะฮะ จะไม่มีตัวซิปใหญ่แบบเนี้ย แต่ จะมีตัวซิปภายนอก เฉพาะ แล็ปท็อปนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้คือเป็นเป็นเป็นจุดจุดขายสำหรับผมนะ เพราะมันใส่ได้ เยอะนะครับ ที่ผมบอกนะ โอเค เรามีมันกันแดดหรืออะไรมันใส่สายตาก็ได้ใช่ไหมใส่ตัวนี้พอดีสบายสบายนะฮะ ใส่ได้เยอะขนาดนั้นนะ โอเค เอาเอาอืมช่วงนี้ต้องมีแอลกอฮอล์เยลเยอะใช่ไหมก็ใส่นี้สิ ต้องมีชนิดสเปรย์เผื่อ นะครับ ที่ยังเลอะนะครับ <laughs> ที่ยังมันยังมันเยอะนะฮะเหลือเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมฮะโอเคข้างในดูต่อมีอะไร โอเค มีกระเป๋าตังค์ข้างในโอเคไม่มีอะไรนะ <laughs> สีเขียวแน่นอนสวยเข้ากับ เข้ากับใบนี้นะโอเค อะไรอีกมีแมสแน่นอนครับผม Walkman ต้องมี ระวังนะครับ คือด้านในเป็น mesh นะฮะ ไม่มีอะไรกัน ต้องติดฟิล์มนะครับ ถ้าเป็นหัวมันเป็นรอยแต่ผมไม่แคร์ เจ็บมัน อย่าบอกใครนะ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ แต่ใส่ได้เยอะมาก ก็นอกจากซิปด้านบนนะครับสองตัว มันจะมี side pocket นะครับ pocket ตัวนี้ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ มี grommet ด้วยนะฮะ นะครับเผื่อน้ำเข้านะครับระบายน้ำแต่จริงๆนะ นี่ยืดอันนี้มันยืดได้นะฮะผ้ายืดเห็นไหมครับ มันรู้จะใส่อะไร ถ้าใส่กับขวดน้ำมันน่าจะรั่วนะฮะ คุณใส่อะไรก็ได้ ผมชอบใส่อะไรอะไรที่เราจำเป็นต้องต้องแบบจับประจำเช่น แอลกอฮอล์ เจลเนี่ยล้างมือ ถุงมือแมสอะไรแบบเนี้ยก็ควรจะใส่แบบเนี้ยแต่เราใส่ ตัว Maxpedition นะฮะ edc นะครับ ตัวนี้ก็พอดีเลยครับ ความจริงใส่อะไรเกินนี้ก็ได้ แต่อันนี้ผมประหยัด ดูดูดูใช่ไหมครับใช่ไหมครับ หายเลย <laughs> Pocket ใหญ่จริงๆนะครับ มีทั้งสองด้าน ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็น open pocket นะครับ ไม่มี zip นะฮะ ใส่อะไรก็ได้ ผมผมใส่เนี่ยอะไร เผื่อไม่รู้ อันนี้ต้องมีบ้างนะครับ แต่จะบอกว่ารุ่นนี้ไม่ได้เน้น ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ ไม่ได้เน้นแบบว่า ออกไปรบเท่าไหร่นะฮะ แต่แต่ทำได้นะ คือมัน ตอบโจทย์ได้หลายอย่างนะครับ ครับมาถึงจุดพีคแล้วครับทำไม ทำไมคนชอบแบบนี้ทำไม Mystery Ranch ก็บ้าทำออกแบบ zip แบบนี้ trizip เพื่ออะไร โอเค ลองใช้กันนะครับ โอเคหนึ่งสองเปิด uh, compression strap นะครับ โอเค แล้วอันนี้อันนี้มันอาจจะแบบว่าคนอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะไม่ถนัดนะฮะ เราสามารถที่จะ มือเดียวนะ <laughs> อันนี้ใบใหม่คือต้องใช้เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวซิปมันก็เปิดง่ายเรื่อยนะครับผม เปิดดูนะครับ เปิดแบบนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า top load นะฮะ คือเราใส่ของเนี่ยด้านบนนะฮะ อันนี้ไม่ต้องยุ่งนะ คือเนี่ยเหมือนกับเรารีบยัดยัดยัดของแล้วก็ปิดฝานะครับ ข้อเสียของฝานะครับ คือมันใส่ได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่ามันอาจจะหนักหน่อยนะครับเห็นไหมมันไม่ชอบอยู่ที่นะครับ เราดูเนี่ย pocket ด้านบนนะฮะ mesh คุณภาพสูง อันนี้มันมีขาดง่ายจบ confirm เราสามารถเปิดได้จากฝั่งนี้เห็นไหมฮะ เห็นทะลุได้เลย เห็นทะลุได้เลยครับ เห็นไหมครับ มันก็ดีถ้าเกิดว่าเราเรารีบเราก็เอ๊ะของอยู่ไหนวะเปิดดูเห็นไหมอ๋อมีแต่มือถือ โอเคอ่าเพื่อเราเนี่ยด่วนต้องต้องใช้เล็บมัน <laughs> เราเล่นนะฮะ แต่มันก็โอเคนะ คือมันเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่เป็นมันช่วยเราจริงๆนะครับไปชีวิตประจำวันเราเรารีบมันมีอะไรวะ โอเค ได้เจอพอดีแล้วอีกอย่างนะครับไอ้ขอย้ำอีกทีว่า mesh นี้ผมชอบมาก มันทน ก็ลักษณะ top load นะครับ ก็เราต้องเหลืออีกคลิปหนึ่งนะฮะผมขอเปิดนะ อืม เหตุผลที่ซิปมันเหมือนกับไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ อันนั้นเพราะว่ามีตัวเนี่ยกันน้ำอยู่นะฮะระหว่างเนี่ยซิปมันเปิดง่ายๆหรือว่าเอาซิปที่แบบกันน้ำผมเน้นกันน้ำดีกว่า เพราะว่าจะได้ protect สิ่งของที่เรามีข้างใน ทีนี้ผมเปิดแล้วเต็มที่เห็นไหมครับ พอเราเปิดเต็มที่แบบนี้ทุกอย่างที่เราใส่ใน bag ในใส่ในในเป้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเห็นไหมครับครับตัวขนาด mystery Ranch Day Pack นะครับ มี หนึ่ง สอง สาม one day จะประมาณ สิบห้า ลิตร อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวนี้จะ ยี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับ three day assault จะ ยี่สิบเก้า ประมาณตีเป็น สามสิบ ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มี two day pack แล้ว เรากำลังคิด เออเอาถอยตัวนี้ดีกว่าไหม ตัว three day ไหม ก็จำไว้ว่า โอเค มันผลิตที่อเมริกาจริงๆ แต่อีก สาม ลิตรเนี่ย มันมันคุ้มไหม มันหมื่นห้านะ ไม่แพง ขอโทษ มันไม่ถูกนะ คิดดีๆแล้วกัน แพ็คเบาๆนะฮะ โอเคด้านนี้ผมชอบ นะฮะผมอธิบายแค่ด้านเดียวเพราะอะไรทั้งสองด้านเหมือนกันหมดเลยไหมโอเค ด้านเนี้ยสิ่งแรกที่ผมชอบคือจะมีเนี่ย เห็นไหมครับเป็นกระเป๋า เป็น pocket ทั่วไปนะครับไม่มีซิปไม่มี นี่ไม่ยืดนะฮะ ผมชอบเพราะอะไร เราใส่ร่มข้างในได้เราใส่อะไรก็ได้ที่สอดเข้าไปได้ง่ายเช่น ขวดน้ำ อันนี้ผมผมใส่เนี่ย <coughs> rain jacket นะครับ นะครับแจ็คกันกันฝนนะฮะเผื่อ เพราะตอนนี้เหมือนกับหน้าหน้าหน้าฝนนะฮะ โอเคส่วนอีก <coughs> อีกด้านหนึ่งผมมีฉมวกนะฮะ the scarf นะครับ อืมผมชอบเขียวต้องเขียวแน่นอน ผมสามารถนะครับใส่ ขวด หนึ่งลิตรง่ายๆนะครับ จังพูดจังว่าใส่ขวดได้หนึ่งลิตรจริงหรือเปล่าโอเค อันนี้ขนาดไหนฮะ อ่าเห็นไหมครับหนึ่งลิตรโอเคใส่ได้ไหมดูนะครับ ผมจะไม่ ผมจะไม่ออกแรงมากเห็นไหมครับ ให้น้ำหนักมันลงเองใช่ไหม เห็นไหมครับผู้ชมเห็นไหม คือเข้าพอดีเลย เข้าพอดีเลยครับ ชอบชอบตรงนี้เลย ถ้าเราเป็นคนที่กินน้ำกินน้ำเก่งนะ สบายเลยหนึ่งสอง ถ้าเราจะเอาด้านหน้าก็สามสี่สี่ขวดก็ได้ไม่รู้จะไป hiking ขนาดไหนคงตายก่อนมั้ง เหนื่อยหรืออะไรประมาณนี้ <coughs> แต่ว่าใส่ได้นะอืมอันนี้จะเป็น Stanley นะครับมาลาย Darth Vader นะครับราคา สองพัน บาทนะฮะถ้าเราซีเรียสจริงๆเรื่องความเย็นแล้วปริมาณนะฮะอันนี้คือ ปริมาณเยอะเราชอบอีกอย่างนึงเราเป็นแฟน Star Wars ด้วยนะครับผม เอาให้จบก่อนนะโอเคซิปเนี้ยเห็นไหมครับผม ซิปพ็อกเนี้ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เห็นไหมครับก็เท่ากับมือผมนะ แต่ความจริงนะถ้าถ้าถ้าเป็นผมนะผมอยากจะมี organization มากกว่านี้คือหมายถึงว่าอยากจะมี ตัวซิป บริเวณหนึ่งก็ได้หรือ ให้มันลงมากกว่านี้ก็ได้แต่มันมีเหตุผลด้วยนะฮะมันมีเหตุผลมันมีเหตุผลเพราะอะไร หากเราซิปมันทุกอย่างมันซิปหมดแล้ว เราจะสอดมือเข้าไปได้ยังไงจะมาเอาของใช่ไหมครับซึ่งว่ามัน <coughs> ของซิปมันมันอยู่ตำแหน่งเนี้ยตรงเนี้ยใช่ไหมเราเจาะเนี่ยมือไม่ถึงนะฮะคือ ซิปก็ต้องทำใจว่ามันมีเนี่ย กระเป๋าซิปแค่สองตัวนะแต่ใหญ่นะ ข้างในนะครับจะเป็น ykk zip เหมือนเหมือนกันนะฮะ แต่ไม่ใช่ กันน้ำนะฮะ แต่เป็นตัว number number eight นะฮะ เบอร์แปดเบอร์แปดก็หมายถึงว่ามันก็ขนาดลงขนาดเล็กลงนิดนึงครับ แต่ทนดีนะฮะ ส่วน paracord เนี่ย paracord เนี่ยก็ไม่แน่นะฮะ ถ้าขาดก็ไม่เป็นไร เราผูกมาได้จบนะฮะ โอเค ใส่ของได้ อันนี้มีอะไรผม ผมมี ผมใส่อันเนี้ย ผมจะแบ่งว่านี่เป็นเอ่อฝ่าย ไอ ที นะ เอ่อเหมือนกับพวกคอมันเนี่ย เห็นไหม มีหัวชาร์จของ Anker นะ น่าใช้ทีเดียว มีตัวของ Apple Mac MacBook ด้วย โอเค มีอะไร มีหูฟังนะครับ โอเค ซิปไว้ โอเค จบนะฮะ ทีนี้เราเห็นใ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 บแล้วนะครับ เห็นไหมครับผม นะมีโอไลช่วยด้วยนะครับ โอเค นี่เป็นกระเป๋าซิปนะครับ Simple Design คือออกแบบออกแบบว่าไม่ไม่ ออกแบบพอดีพอดีมาเยอะมากนะฮะ โอเค เราต้องคุยเรื่องแล็ปท็อปนะฮะ ช่องเก็บแล็ปท็อปนะครับ ขนาดนี้นะครับ โอเค แล้วผมมีพอดีผมมีแล็ปท็อปนะฮะ นี่น่าจะเป็นมันเป็น MacBook เอ่อสิบสาม นิ้วนะครับ แต่สังเกตว่าผมเอาเคสใส่ด้วยนะฮะ ดูว่ามันสอดได้ง่ายๆนะครับ มันง่ายขนาดไหนดูนะ ผมจะแค่ปล่อยมันไป <laughs> ไม่ใช่แบบนั้น แต่คุณก็เข้าใจไหมครับ อืม คือผมไม่อยากจะแบบว่าของมันเปราะบาง แต่เนี้ยผมใส่แล้วก็ผมรู้สึกสบายใจ คือหลาย review เนี่ย เขาต้องถอดเคสก่อนค่อยสอดเข้าไป ผมไม่ชอบ คือนี่มัน คุณก็รู้ว่ามันหลายหมื่น เราต้องดูแลดีนะ สำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องคอมนะ ให้เช็คก่อนนะว่ามันฟิตได้ไหมนะครับ ส่วนนี้เราเราเราใส่เอกสารหรือว่าใส่แท็บเล็ตบางๆได้ครับผม แต่ผมไม่ได้ใช้ความจริงนะ ถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นช่องซิปตรงนี้นะฮะ ผมจะชอบน่าดู ผมชอบช่องอ่ากระเป๋าซิปมากๆเลยครับ อันเนี้ย ไว้ ใช้ตัวเนี่ยเขาเรียกว่า hydration bladder นะครับ แล้วก็แขวนตัวตัวที่มีน้ำนะครับ ตัวถุงน้ำนี้ก็ได้นะฮะ หรือผมแขวนไฟฉายทำอะไรก็ได้นะครับผมนะ แต่สำหรับผมผมใช้เป็น แล็ปท็อป option ที่ผมผมคิดว่าเจ๋งมากเลยนะครับ ที่ แบรนด์อื่น น่าจะมีอาจจะมีแต่ผมไม่ได้สังเกตนะ แต่ผมชอบ ว่าโอเค สมมติว่าเราแพ็คกระเป๋าทุกอย่างแล้วโอเค แต่ทีเนี้ยโอเคต้องใช้คอมพอดีมีงานเข้าใช่ไหมครับ แต่ไม่สะดวกที่จะ มาเปิดฝาอะไรเรื่องของโอเค เราสามารถที่จะ access เนี่ยคอมจากด้านข้างนะครับ ผมชอบตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เป็นซิปกันน้ำเหมือนกัน แล้วมันเนียนมากด้วยนะครับ คือแทบจะไม่เห็น เห็นไหมครับ นี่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  อันนี้คืออีกจุดขายสำหรับผมนะฮะ คือ pocket ด้านบนเราตัวนี้ด้วย คือเราสามารถที่จะ access คอมเราได้สองวิธีนะฮะสองทางเห็นไหมครับ แล้วเห็นไหมว่ามันไม่มีปัญหาคือออกง่ายๆผมไม่ใช่ต้องไม่ต้องยัดอะไรเข้าไปคือมันมันใช่ คือไซส์มันใช่เห็นไหมครับ หากคุณเนี่ยชอบชอบใช้ <coughs> ผมทำไมพูดบุรีเกิดพูดดีกว่านะหากคุณมีอะไรที่ใช้ป้องกันตัวเองป้องกันตัวเองนะฮะใส่สบายเลยนะ แต่มันจะไม่มี webbing ไม่มีอะไรนะ ให้ติดตั้งนะครับผม มันจะไม่อยู่ที่นะฮะ โอเค ผมจะลองใส่แล็ปท็อปใหม่อีกทีบูม ฮะ เห็นไหมครับ ง่ายเลย แล้วตัวเนี้ย โอเค เห็นไหม แค่สิ่งเล็กๆที่เขาทำจากมันมันผมชอบนี่คือ rain hood นะฮะ rain hood ซ่อนซิปไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกันน้ำ นะฮะกันน้ำครับสำหรับ review นี้เสร็จสิ้นแล้วครับผม ขอขอบคุณมากที่รับชมนะครับผม นะครับ ส่วนรวมนะครับผมบอกว่าเป้นี้คุ้มค่าที่สุดนะครับผม เท่าที่ผมดูผมศึกษา ก็หลายวันหลายอาทิตย์นะครับ หลายชั่วโมงว่าโอเคตัวไหนเหมาะสำหรับเรา แล้วพอดูจากวัสดุต่างๆ ก่อนอาการออกแบบนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมแปลกใจที่ใช้ซิป สุดท้ายพอใช้นะ ก็ติด ชอบนะ คือกลับมาใช้ แบบ clamshell มาได้แล้ว นะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็น Mystery Ranch two Day Assault Pack นะครับผม ผมลืมบอกนะครับว่าตัว three day นะครับ three day Assault Pack จะไม่มีแผ่น access ตัว ด้านข้างๆนะครับ หมายถึงว่าเรา access ตัวคอมมันได้นะครับ จากด้านข้างนะครับผม อ่า three day จะเน้น อ่า hydration bladder นะครับผม แต่รุ่นนี้ผมว่า น่าจะอันอันดับหนึ่งติดอันดับหนึ่งนะครับสำหรับ EDC คือไซส์มัน ยี่สิบเจ็ด ลิตรก็พอดีนะฮะ ไซส์ไม่ใหญ่มาก ไม่ไม่น่าเกลียดมากนะครับผม อันนี้อาจจะเยอะไปสำหรับคน MOLLE นะฮะ หลายคนก็ก็ไปเล่น Urban Assault อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นสี Forest นะครับ มีสี foliage ด้วยนะครับ มีสีน่าจะมีสีดำนะฮะ แต่ผมชอบคลาสสิก เพราะอะไรก็ผมชอบคลาสสิกอย่างนี้แล้ว แต่สี foliage จะออกสีเขียวผสมเทานิดนึงนะครับผมนะแล้วแต่ชอบ นะครับ สำหรับผมขอบคุณครับ